ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สาม สี่ สอง สามเณรละ หมายถึงเหล่ากอของผู้สงบ ชมรมบ้านธรรมะมสภ การศึกษาพระธรรมอบรมเจริญปัญญา ขัดเกลากิเลสของตนเองไม่ได้จำกัดที่เพศหนึ่งเพศใดโดยเฉพาะ ผู้เห็นประโยชน์ของพระธรรมมีศรัทธาที่จะฟังที่จะศึกษาย่อมได้ประโยชน์ตามกำลังปัญญาของตน ไม่ว่าอยู่ในเพศใดก็ตาม พระอริยบุคคลทั้งหลายในอดีตก็มีทั้งผู้ที่ได้สละอาคารบ้านเรือนออกบวชและเป็นคฤหัสถ์อยู่ครองเรือน ซึ่งล้วนเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคล การบวชเป็นบรรพชิตแล้วไม่น้อมประพฤติตามพระธรรมวินัยย่อมมีโทษมาก แม้การบวชเป็นสามเณรก็ต้องน้อมประพฤติตามพระธรรมวินัย จึงเป็นเรื่องของความเป็นจริงและความตรง และก็ไม่ควรประมาท คิดเพียงว่าอยากบวชก็บวชโดยที่ไม่รู้อะไร โดยไม่เข้าใจด้วยว่าจุดประสงค์จริงๆของการบวชเพื่ออะไร เพราะถ้าไม่เป็นไปเพื่อศึกษาพระธรรม ขัดเกลากิเลส ประพฤติคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การบวชนั้นก็ไม่ใช่บุญแต่เป็นบาป เพิ่มโทษให้กับตนโดยส่วนเดียว ดังนั้นเพื่อความเข้าใจที่เป็นจริงของความเป็นเพศบรรพชิต ซึ่งเป็นเพศที่สูงยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือสามเณร ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ชมรมบ้านธรรมะมสภ ขอเสนอคำว่า สามเณร หมายถึงเหล่ากอของผู้สงบ หรือเชื้อสายของสมณะซึ่งเป็นผู้สงบ ชื่อว่าสามเณรจึงเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งอย่างยิ่ง แม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ในวัยถึงกาละบวชเป็นพระภิกษุ แม้เป็นสามเณรด้วยความจริงใจ เห็นประโยชน์ของการขัดเกลากิเลส มีการฟัง มีการศึกษาพระธรรม ก็ย่อมเป็นประโยชน์ ไม่ใช่บวชสามเณรตามๆกันด้วยความไม่รู้ ไม่ใช่บวชเพื่อความน่ารักในความเป็นเด็กเป็นต้น ถ้าหากบวชเป็นสามเณรแล้ว แต่ไม่ประพฤติตามพระธรรมวินัย ก็เป็นโทษ เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิได้ ตามข้อความในพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ดังนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า กล่าวกับพระลักขณะว่า ดูกละท่านผู้มีอายุ ผมลงจากคิชกูฏบรรพตเขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้เห็นสามเณรเปรตลอยอยู่ในเวหาหรืออากาศ สังคติ บาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนเปรตนั้นร้องครวญคราง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายสามเณรเปรตนั้นเคยเป็นสามเณรผู้ลามก หรือสามเณรชั่วเลวทราม ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สามเณรเป็นเพศบรรพชิตเป็นเพศที่สูงกว่าคฤหัสถ์ เป็นเหล่ากอหรือเชื้อสายของสมณะคือผู้สงบ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจพระธรรม มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงที่จะฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาแม้ชีวิตจะยังไม่ถึงกาละที่จะอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุก็ตาม ในสมัยครั้งพุทธกาลมีสามเณรเป็นจำนวนมากที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการบรรพชาเป็นสามเณร คือสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระอริยบุคคลขั้นต่างๆจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวง แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของความเข้าใจพระธรรมจริงๆลองคิดดูย้อนกลับไปในสมัยครั้งพุทธกาลณพระนครสาวัตถี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตตอนเช้าตรู่ มีพระภิกษุทั้งหลายเดินตามลองคิดภาพดู ต่างกับอากัปกิริยาอาการทั้งหมด ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระภิกษุทั้งหลายล้วนเป็นสากยบุตร เป็นบุตรที่เกิดจากพระปัญญาของพระองค์เป็นผู้ขัดเกลากิเลสด้วยการเห็นคุณประโยชน์ในการประพฤติคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีการคึกคะนองหรือทำกิริยาอาการผิดพระวินัย แม้สามเณรซึ่งยังไม่ได้เป็นภิกษุก็ยังต้องมีกิริยาอาการคล้อยตามภิกษุ เพราะเป็นเชื้อสายหรือเหล่ากอของพระภิกษุตามพระวินัย บัญญัติ แม้จะขัดเกลากิเลสในเพศของสามเณรก็แสนยากเพราะกายวาจาต้องประพฤติตามพระภิกษุทุกอย่าง สามเณรก็มีสิกขาบทที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามเป็นพระวินัยของสามเณร และต้องมีเสขิยวัตรคือความประพฤติทางกายทางวาจาในชีวิตประจำวันเหมือนภิกษุทุกประการไม่ประพฤติตามไม่ได้เลย ใช่ว่าเมื่อบวชเป็นสามเณรแล้วจะทำอะไรจะสนุกสนานอย่างไรก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงและจริงใจ สามเณรก็ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครชักชวนหรือเชื้อเชิญให้บวช เพราะผู้ที่รู้ว่าพระพุทธศาสนานั้นบริสุทธิ์สูงยิ่ง ละเอียดยิ่ง ขัดเกลาอย่างยิ่ง ต้องรู้ประโยชน์ของพระธรรมวินัยจริงๆ จึงสามารถที่จะประพฤติตาม พระธรรมวินัยได้ เมื่อรู้อย่างนี้คนยุคนั้นไม่กล้าที่จะชักชวนกันบวชอย่างคนยุคนี้ที่ชักชวนกันไปบวชเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ยุคนี้มีการชักชวนกันไปบวชเป็นจำนวนมากๆเพื่ออะไร เห็นไหมว่าไม่มีความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีความเข้าใจในพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง คฤหัสถ์มีความเคารพยิ่งในเพศบรรพชิตซึ่งต่างจากเพศคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ไม่สามารถที่จะสละอาคารบ้านเรือนอย่างเพศบรรพชิตได้ จึงมีศรัทธาที่จะอนุเคราะห์บำรุงเพศบรรพชิตที่เป็นพระภิกษุและสามเณร เพื่อให้ท่านได้ศึกษาพระธรรม ขัดเกลากิเลสด้วยความเบาสบาย ไม่ต้องเดือดร้อนในการดำรงชีพด้วยประการใดๆทั้งสิ้น คฤหัสถ์อนุเคราะห์บรรพชิตให้มีที่อยู่ มีอาหาร มียารักษาโรค มีจีวรเครื่องนุ่งห่ม พอควร เพียงพอสำหรับเพศบรรพชิต คฤหัสถ์เห็นบรรพชิตแล้วกราบไหว้ด้วยความเคารพในอัธยาศัยที่สามารถขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตได้ ยิ่งเข้าใจพระธรรมวินัยมากๆ เท่าไหร่ ความเคารพในเพศบรรพชิตก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าไม่ใช่ภิกษุสามเณรตามธรรมวินัย ไม่ใช่ผู้ที่จะดำรงพระศาสนา แต่กลับทำลายคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งธรรมะและวินัยด้วย แล้วคฤหัสถ์จะเคารพในภิกษุสามเณรผู้เป็นอลัชชี ผู้ไม่ละอายอย่างนั้นหรือ การบวชไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ใครก็บวชได้ เพราะการบวชเป็นการสละความติดข้อง ผู้บวชเป็นผู้สงบจากความติดข้อง แม้ผู้ที่บวชเป็นสามเณรในพระธรรมวินัยนั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย มิฉะนั้นแล้วก็ทำลายพระศาสนา เพราะเหตุว่าไม่เข้าใจธรรมะแล้วจะบวชทำไม เมื่อบวชโดยไม่เข้าใจธรรมะจึงทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้อง พระศาสนาก็มีอันตรธาน ใครก็ตามที่ไม่เข้าใจพระธรรม พระธรรมก็อันตรธาน คือสูญหายไปจากคนคนนั้น อันตรธานแล้วเดี๋ยวนี้ที่ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพระศาสนาจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมอย่างถูกต้อง บวชแล้วไม่ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ ไม่รักษาพระวินัยแล้วจะบวชทำไม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมและไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ก็บวชทำลายพระศาสนา ผู้ที่ไม่ศึกษาไม่เข้าใจพระธรรมและบวช ผู้นั้นลักขโมยเพศบรรพชิต เป็นการปลอมบวช ไม่ใช่เป็นการบวชด้วยความเคารพในพระบรมศาสดา เป็นโทษสำหรับผู้นั้นอย่างแท้จริง แม้ผู้ที่เป็นสามเณรไม่ประพฤติตนเป็นสามเณรตามพระธรรมวินัย เมื่อละจากโลกนี้ไปไปเกิดในอบายภูมิก็มีเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าเป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะได้พิจารณาว่า ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด เพศใด คฤหัสถ์หรือบรรพชิต ถ้ามีความตั้งใจ มีความจริงใจ มีความอดทน มีความเพียรในการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ย่อมได้รับประโยชน์จากพระธรรมอย่างแท้จริง ตามกำลังปัญญาของตนเอง ซึ่งจะขาดการฟังพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สามเณร แปลว่าเหล่ากอของสมณะหรือสามเณร ชมรมบ้านธรรมะมสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก